โดยจังหวัดโคราชหรือนครราชสีมาล่ะค่ะก็จัดติวเข้มให้กับพี่น้องเกษตรกรค่ะ เพื่อเสริมเขียวเล็บพัฒนาพืชเศรษฐกิจ และก็พัฒนาพืชทางเลือกให้ได้มาตรฐาน และก็มีมูลค่าสูง สู่การเป็นผู้ประกอบการแปลงใหญ่อย่างมืออาชีพค่ะ นายสยามสิริมงคลค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ท่านก็ได้เป็นประธานเปิดการอบรม ในโครงการพัฒนาด้านการเกษตร พัฒนาขีดความสามารถ ด้านการผลิตพืชเศรษฐกิจ และพืชทางเลือก ให้ได้มาตรฐาน และก็มีมูลค่าสูง สู่การเป็นผู้ประกอบการแปลงใหญ่มืออาชีพ ตามแผนปฏิบัติราชการของจังหวัดนครราชสีมา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อพัฒนาเกษตรสมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่ให้เป็นผู้ประกอบการแปลงใหญ่อย่างมืออาชีพ ให้สามารถวิเคราะห์วางแผน ตลอดจนบริหารจัดการในด้านการผลิต การตลาด และบริหารจัดการในทุกกิจกรรม ตลอดห่วงโซ่อุปทานได้ และก็เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนี่ค่ะ สามารถนำความรู้เทคนิคต่างๆบ่ว่าสิเป็นความรู้ในการอบรมเนี่ยนำไปประยุกต์ใช้และเพื่อสร้างทัศนคติในเชิงบวก ในการพัฒนาแปลงใหญ่และสร้างเครือข่ายเกษตรกรแปลงใหญ่ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
โดยการ จัดอบรมนะคะ จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ รุ่นละ สองร้อยห้าสิบ คน รวมทั้งหมด หนึ่งพัน คนนำกันนะคะ ซึ่งเป็นการอบรมเกษตรกรกสิได้เนื้อหาหลักสูตรในเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติด้านการเกษตร เป้าหมายและกับปรัชญาการเกษตรแปลงใหญ่วิเคราะห์การเข้าไปมีส่วนร่วมของแปลงใหญ่นะคะการจัดทำแผนธุรกิจแปลงใหญ่แบบครบวงจรค่ะ รวมไปถึงการสร้างแบรนด์ของเกษตรแปลงใหญ่นะคะ การจัดการต่อยอดนะคะ ขออภัยค่ะ การจัดการ Smart Agriculture นะคะ ในเกษตรแปลงใหญ่ เกษตรกรแห่งอนาคต แล้วก็การต่อยอดเกษตรแปลงใหญ่ไปสู่ เอส เอ็ม อี ที่เข้มแข็งในอนาคตเพิ่นว่าเอาเป็นการสนับสนุนกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งของเกษตรแปลงใหญ่เนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ